ที่นี่ ที่ไหนเนี่ย ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ฮะ
Tostavania, Zandorning, Ennis Van Doramine, Ennis Van Doramine.
นี่คือเมือง Cahaya ที่มากับ DLC ตัวแรกอย่างเป็นทางการของ inZOI Iceland Getaway เป็นที่ที่พวกเราสามารถทำกิจกรรมได้มากมาย และ PARICAST ได้สรุปรวมเอาไว้ในคลิปเดียวผ่านการเดินทางของน้องโซยคนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาไปดูกันค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปลุยด้วยกันทีละจุดเลยนะคะ เริ่มจากฝั่งขวาคือ Main Island เป็นแหล่งชุมชนและร้านค้า ส่วนฝั่งซ้ายเป็น Resort Island เน้นกิจกรรมพักผ่อนค่ะ ตอนนี้เราก็landing มาลงที่ดินที่เป็นที่พักอาศัยผืนแรกของ map เลย อยู่ใกล้ทะเลแต่ว่าไม่ติดทะเลนะคะ ส่วนที่ดินข้างๆพวกเราไม่สามารถเข้าไปได้ มีรถใหม่เพิ่มมาทั้งหมด สิบสี่ คัน ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้าฮุนไดก็มีรถใหม่มาเพิ่มอีก สาม รุ่นนะคะ และยังมีรถมือสองให้เลือกซื้อได้ในราคาครึ่งหนึ่งค่ะ สั่งผ่านแอป Dream Car ในมือถือเหมือนเดิม ดิฉันขอเลือกเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตค่ะ เข้ากับโซยเราไหม เมื่อขึ้นมอเตอร์ไซค์หรือสกูตเตอร์แล้วมุมมองจะถูกล็อกนะคะ แต่ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นมุมมองแบบ first person view หรือมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถตั้งสัญญาณไฟท้ายรถได้ สาม แบบโซยของพวกเรามี Family Collection Log หรือบันทึกสะสมแยกเป็น ห้า หมวดนะคะ ก็จะมีปลา พืชผล หินอัญมณี เครื่องประดับ อุปกรณ์เครื่องมือ และในหน้านี้เราจะสามารถดูรายละเอียดของไอเทมที่เราสะสมมาได้ด้วยปะไปกันต่อ อุ้ย ตอนนี้น้องโซยของเราหิวมากๆ อ่ะเวลาจะลงจากมอเตอร์ไซค์หรือว่าสกูตเตอร์ให้คลิกที่รถเลือก dismount from vehicle หรือลงจากยานพาหนะแบบนี้นะคะ เริ่มมื้อแรกด้วยของปิ้งย่างกันค่ะ แผงขายอาหารปิ้งย่างเสียบไม้แบบนี้คุณผู้ชมจะเจออีกหลายจุดเลย เขามีให้เลือก ห้า เมนูคือ ลูกชิ้นปลา หมึกย่างไก่ย่าง และไส้กรอกย่าง แผงข้างๆขายอาหารทะเลปิ้งย่างแบบเสียบไม้เหมือนกัน มีให้เลือก สอง เมนูนะคะ เป็นกุ้งเสียบกับปลาซาดีนเสียบไม้เฮ้ยหิวเลยอะเวลาน้องโซยซื้อแล้วก็จะยืนกินจนหมดที่หน้าร้านเลยนะคะ ถ้ามีโซยคนอื่นมาซื้อก่อนเราเราก็จะต้องรอคิว ตรงที่น้องโซยอยู่ตรงนี้คือจุดที่เรียกว่า Multipurpose Property South หรือที่ดินอเนกประสงค์ตอนใต้ค่ะ จากด้านหน้าที่เป็นแผงขายอาหารปิ้งย่างเสียบไม้ทั้งสองแผง เราสามารถเดินเข้ามาข้างในได้ ก็จะเป็นที่โล่งกว้างแบบนี้นะคะ เดินต่อมาอีกนิดก็จะเจอกับร้านที่อยู่ใกล้กันเลย ร้านคาเฟ่ชื่อคาเฟ่สดูลังกา ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอ่านตามหลักภาษาอังกฤษ ภายในร้านตกแต่งเรียบง่ายแบบนี้นะคะอ่ะพอโซยของเราเลือกเมนูที่หน้าร้านแล้วก็จะเข้ามาหยิบเครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์ ข้างในร้านก็จะมีห้องน้ำแยกหญิงชาย มีประตูที่ออกไปโซนที่นั่งด้วยค่ะ ส่วนของโซนที่นั่งก็เป็นแบบ Open Air นะคะ ให้โซยหยิบอาหารเครื่องดื่มแล้วก็มานั่งชิลข้างนอก ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นนะคะ ดิฉันใช้ฟิลเตอร์ Lovely ก็จะดูสว่างกว่าฟิลเตอร์ Realistic ค่ะ ไปกันต่อค่ะ แต่ขอเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์เป็นสกูตเตอร์ เพราะว่าสามารถที่จะขี่บนทางเท้าได้สะดวกนะคะ แต่ว่าเราสามารถซื้อพาหนะได้ทีละคันเท่านั้นนะ อ่า นี่คือจุดเช็คอินค่ะ แวะถ่ายรูปกันหน่อย อ่ะ เรียบร้อย ถอยจากป้ายมาหน่อย ตรงนี้เป็นท่าเรือที่เราสามารถขึ้นเครื่องบินได้นะคะ ทุกๆท่าเรือก็จะมีจุด water taxi หรือเรือแท็กซี่ให้เราขึ้นไปลงที่อื่นได้ ถ้าเราไม่ขับเรือไปเอง คลิกที่เสาตรงนี้นะคะ ก็จะเลือกเดินทางไปที่เมืองอื่นได้ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มแล้ว แต่ยังสามารถมองเห็นเกาะล้านข้างหน้าได้อยู่นะคะเนี่ย หลายๆ จุดก็จะมีห้องน้ำสาธารณะแบบนี้ค่ะ สะดวกมาก น้องโซยเราไปต่อไม่ไหวแล้วค่ะ ขอนอนตรงนี้ก่อน เช้านี้เราอยู่กันที่อาสนะโยคะ เดินเข้าไปด้านในสุดที่เป็นลานโยคะกันค่ะ มีโซยกำลังเล่นโยคะอยู่ แต่ว่าต่างคนต่างเล่น คนที่อยู่หน้าสุดนั้นไม่ใช่คนสอนนะคะ เท่าที่สังเกตเป็นการสุ่มตำแหน่งค่ะ ถ้าคลิกที่เสื่อโยคะก็จะมีให้สี่ตัวเลือกคือ นั่งสมาธิ warm up โยคะ วิดพื้นแล้วก็ทำ squat ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้หิวข้าวมาก ใกล้ๆกับอาสนะโยคะก็จะเป็นร้านอาหารที่ชื่อว่านาน่าโกเลงนะคะ นี่นะคะ เข้าซอยข้างๆได้เลยก็จะเออโอเคมาถึงแล้วนี่คือหน้าร้านนะคะ เลือกอาหารที่เมนูแล้วโซยก็จะหยิบอาหารจากตรงเคาน์เตอร์ค่ะ นาน่าโกเลงร้านตกแต่งเป็นแบบโครงสร้างไม้ และเสาปูนที่ดูเรียบง่ายนะคะ ให้ความรู้สึก rustic สไตล์ร้านริมทะเลแบบท้องถิ่น รายการอาหารก็จะมีซุปบะหมี่เกาหลีปลานึ่ง ข้าวแกงกะหรี่ และข้าวเหนียวมะม่วงหุยหิวเลยอะส่วนน้องโซยเราสั่งบะหมี่เกาหลี แขกไม่ได้รับเชิญนะคะ ไม่ได้รู้จักกันเลยมานั่งด้วยกันเฉย เอ้ามาอีกคนละ ไปกันต่อที่ Wedding Studio อยู่ใกล้กับร้านอาหารนานาโกเลงนะคะ เป็นสถานที่จัดแต่งงานแบบ outdoor สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ซุ้มรูปหัวใจนี่น่ารักมาก ส่วนน้องโซยเราไม่มีคู่นะคะ โสดสนิท จากตรง Wedding Studio สามารถเดินทะลุมาสวนสาธารณะเซนังพาร์คที่มีบ่อน้ำใหญ่ให้สามารถตกปลาที่บ่อน้ำได้เลย แล้วยังพบพวกก้อนหินที่เราสามารถขุดหาแร่หรืออัญมณีต่างๆได้ด้วยนะคะ ส่วนโซยดิฉันเจอแผ่นลังกระดาษที่ถูกวางไว้แบบนี้ก็จะขอนอนให้เต็มอิ่มก่อนเลยค่ะ การนอนแบบนี้น้องโซยอาจจะไม่สบายตัว แต่ว่าสามารถหลับยาวได้เหมือนกับเวลาที่เรานอนบนเตียงเลยนะคะ โอเคนอนจนมืดค่ำแล้ว เราไปต่อกันที่ร้านค้าเล็ก ๆ ดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เราสามารถเดินทะลุซอยได้ถึงกันง่าย ๆ เลย หรือว่าจะเดินไปขึ้นรถบัสประจำทางก็ได้นะคะ ถึงแล้วค่ะ ร้าน Resale Store สามารถซื้อและขายสินค้าที่หลากหลายได้ที่นี่ ตั้งแต่พืชผลที่เพาะปลูกอย่างประณีตไปจนถึงอัญมณีล้ำค่า อันนี้เป็นคำอธิบายของร้านนะคะ เราสามารถนำไอเทมที่ขุดได้หรือเก็บเกี่ยวได้มาขายให้กับเจ้าของร้านนะคะ คลิกที่เจ้าของร้านแล้วเลือก Deliver ได้เลย นี่ค่ะก็จะขึ้นหน้าต่างช่องเก็บของของโซย เราก็จะเลือกไอเทมว่าจะขายอะไรโซยเรามีแต่ก้อนหินในตัวนะคะ ก็จะขายก้อนหินไปเลย เราสามารถซื้อไอเทมเราได้บันทึกเป็นของสะสมของครอบครัวได้ด้วยค่ะ ซื้อปลาสดก็ได้รับการบันทึกเช่นกันนะคะ ตอนนี้ร้านที่เราจะไปต่อปิดแล้วนะคะ เราต้องแวะมาหลับริมทางจนถึงเช้าก่อน ตื่นเช้าไปหน่อยค่ะมาฟังน้องซอยร้องเพลงริมหาดกันดีกว่า รอร้านเปิด เย้เช้าสักที ทาน้ำมันแล้วนอนอาบแดดช่วงเช้ารับวิตามินดีกันหน่อยค่ะ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยค่ะ สวยจะบ้า สถานีต่อไปมานิสมูทตี้ การตกแต่งก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างเรียบง่าย แต่ว่าก็อบอุ่น ผนังด้านในทาสีเหลืองและฟ้าตัดกัน ทำให้ร้านดูสดใสค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดทำมาจากไม้ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและเข้ากับบรรยากาศเขตร้อนตรงนี้ได้ดี นอกจากน้ำปั่นต่างๆ แล้วก็มีของหวานอย่างเค้กด้วยนะคะ เหมือนว่าน้องโซยเราจะอวบขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไปกันต่อ Oops ขออภัยจริงๆค่ะคุณพี่ไม่ได้ตั้งใจรถคุณพี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นาถือว่าไปปล่อยไปได้ไหมล่ะ มาดูในส่วนของชายหาดกันบ้างค่ะ เริ่มจากบาลัดบีชใต้ไล่ไปจนถึงกลางเลยนะคะ ตรงนี้มีเครื่องดนตรีและการแสดงมีเก้าอี้ให้นั่งดูด้วยค่ะ ร้านแผงลอยแรกที่เจอในบาลัดบีชคือร้านน้ำแข็งใสโอ้เหมือนจริงมาก อย่ารอช้ารีบสั่งมาทานกันค่ะ ชามใหญ่มากทานกันจนสดชื่นได้เลยล่ะ เหมาะกับเป็นอาหารหวานริมชายหาดจริงๆค่ะ ร้านที่อยู่ติดกันนี้เป็นร้านขายมะม่วงนะคะ ไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วง เป็น feel แผงผลไม้ท้องถิ่นริมถนนแบบบ้านเรา มะม่วงใส่กระทงใบตองแบบนี้มันต้องข้าวเหนียวน้ำกะทิด้วยแล้วป้าถึงจะฟิน อ่า นั่นไงมีวงดนตรีมาเล่นแล้วค่ะ ลองมาฟังกันหน่อย เออ ไปต่อกันดีกว่า ร้านแผงลอยถัดมาขายของปิ้งย่างแบบที่เราเจอก่อนหน้านี้เลยนะคะ น้องโซยดิฉันทานทุกอย่างที่เจออีกไม่นานก็น่าจะกลายร่างแน่นอนเลยอะตอนนี้น้องโซยปวดฉี่มากนะคะ แล้วฟีเจอร์ใหม่เนี่ยก็ทำให้พวกเราอะสามารถแอบฉี่ในทะเลได้ด้วยนะ นี่ค่ะ เลือก secretly use the restroom
Oh. Hmm. Ah. Oh.
น้องยอมปล่อยออกนิดเดียวนะคะ แล้วก็เกิดอาการอับอายมาก พวกเราเข้าสู่บาลัชบีชกลางแล้วนะคะ เป็นชายหาดที่ติดกันกับหาดใต้เลย หลังจากที่โซยว่ายน้ำนานๆเนี่ย energy ก็จะหมดนะคะ เคล็ดลับในการเพิ่ม energy ที่รวดเร็วคือนอนอาบแดดค่ะ แป๊บเดียวเต็มแล้วสามารถว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำต่อได้เลยนะ เดินต่อไปทางบาลัชบีชเหนือ ก็จะเจอกับร้านให้เช่าอุปกรณ์ดำน้ำ มี สาม ราคาให้เลือก ส่วนอันที่ สาม เราเช่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเช่าอีกไม่ได้ อุปกรณ์ดำน้ำก็จะอยู่ในตัวโซย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะหายไปค่ะ ข้างๆร้านเช่าอุปกรณ์ก็จะเป็นแผงขายน้ำมะพร้าวเป็นลูกแบบนี้เลยค่ะ เดินต่อมาอีกนิดก็เป็นร้านขายผลไม้แบบที่เราเจอกันก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่บาลาชบีชเหนือแล้วนะคะ จะมีแผงขายของปิ้งย่างยอดนิยม แต่นี้ข้าวโพดปิ้งของโปรดเราเลยอะหิว อย่างที่บอกนะคะว่าห้องน้ำสาธารณะมีกระจายอยู่ทั่วเกาะเพื่อบริการนักท่องเที่ยวอย่างเพียงพอ ตรงนี้คือท่าเรือที่ สอง มีแผงขายซีฟู้ดย่างเสียบไม้ ไม่ต้องกลัวโซยจะหิวเลยนะคะ เพราะว่ามีของกินอยู่ทั่วทั้งหาดเลย เดินเข้ามาอีกหน่อยมีแผงข้าวโพดปิ้งกลิ่นหอมๆ แล้วก็ร้านขายมะม่วงค่ะ ทุกท่าเรือก็จะมีจุด water taxi หรือว่าเรือสาธารณะนั่นเองนะคะ ตรงตู้ ticket เราสามารถเช่าเรือแล้วก็ขับออกไปเองได้เลย นี่ค่ะก็จะมีเรือให้เลือก หก แบบ เลือกตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนได้เลยนะคะ พอเช่าเสร็จแล้วน้องโซยก็จะกระโดดขึ้นเรือเลยทันที แต่เรายังไม่ไปนะคะ ยังพาคุณผู้ชมไปชมไม่ครบทุกที่ในฝั่งนี้เลยค่ะ ไปกันต่อที่ Central Market หรือตลาดกลางกันค่ะ พวกเราสามารถขึ้นเรือแล้วไปโผล่รถบัสได้ เป็นไงคะ มหัศจรรย์สุดๆ มาถึงแล้วค่ะ Central Market พอเดินเข้ามาซ้ายมือก็จะเจอกับร้านน้ำแข็งใสของโปรดของน้องโซยเลยนะคะ เดินต่ออีกนิดอ่าร้านมะม่วง เดินต่อไปอีกค่ะ โอเค ร้านมะพร้าว ก็จะมีโต๊ะเก้าองเก้าอี้ต่างๆสำหรับนั่งทานอาหาร ฝั่งนู้นมองจากไกลๆก็จะเป็นร้านขายของปิ้งย่างนะคะ ไปกันต่อ อ้าวร้านนี้ปิดหรอหรือว่าไม่มีอยู่แล้ว ไม่แน่ใจนะคะ อุ๊ย เคบับเนื้อแกะ feel เวลาที่พวกเราไปเที่ยวเกาะก็จะมีรถเข็นเคบับเนื้ออะไรแบบนี้นะคะ ขอพิเศษเนื้อจุกๆหนึ่งอันค่ะป้า อ่ะกินกันต่อซีฟู้ดปิ้งย่าง เฮ้ยเฮ้ยสายไหมใช่ปะโอ้มีอาหารหลากหลายเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูดูดูน้องโซยทำท่าดีอกดีใจด้วย สตรีและของหวานเป็นของคู่กันนะคะทุกคน มาพักผ่อนแบบนี้อย่านับแคลอรี่เลยนะ กินกินไปเหอะ โอเค ครบทั้งตลาดแล้วนะคะ ใกล้จะค่ำแล้วรีบไปกันต่อดีกว่า มาต่อกันที่นานามาร์ทค่ะ ก็เป็นมินิมาร์ทของชำปกติเลย บรรยากาศภายในร้านก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มี item พิเศษอะไรขายค่ะ เราไปกันต่อที่ Multi-Purpose Property Central North อ่าพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะลบได้นะคะ Remove Street Painting เสร็จแล้วก็เลือกที่จะวาดเองได้ เกมเขาก็จะมีลูกเล่นกระจุกกระจิกตามมุมต่างๆของเมือง เรียบร้อยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยค่ะ โอเคมาถึงแล้วค่ะ พื้นที่อเนกประสงค์ส่วนกลางเหนือ ก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆที่มีรถเข็นสองร้านนี้เท่านั้นนะคะ อยากจะไปต่อแต่ว่าตอนนี้ก็มืดแล้ว เราแวะหลับตรงนี้สักพักก่อนดีกว่า ที่นี่ปลอดภัยมาก เป็นผู้หญิงนอนคนเดียวยังไม่มีใครทำอะไรเลย เออ นอนแป๊บเดียวที่แปลว่าถึงเช้า ขอทานมาไล่ที่ละค่ะ ขอบคุณที่ให้ยืมที่นอนนะพี่ชาย มาต่อกันที่สนามบาสในเวลาหกโมงเช้าแบบนี้ feel สนามกีฬาท้องถิ่น มีเสื่อโยคะตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย ถุงใครไม่รู้นะคะ แต่ว่าขอแอบหยิบเลยละกัน อู้สี่พันหกแน่ จากสนามบาสเดินทะลุซอยไปสถานีตำรวจได้เลย แต่เข้าไม่ได้นะคะ เหมือนสถานีตำรวจทุกที่เลย ฝั่งตรงข้ามสถานีตำรวจเป็น Multi-Purpose Property North หรือพื้นที่อเนกประสงค์ตอนเหนือนะคะ โอเค ยังไม่มีร้านค้าเปิดเลย อ่า มีเสื่อให้พวกเราเปิดขายได้ด้วย ไหนดูซิว่ามี item อะไรในตัวที่พอจะขายได้ น่ารักมาก วางปลาเป็นตัวๆเลยโคตรเลียวอ่ะ Start Selling เลยละกัน
Woohoo! Yesy, yesy, yesy. <laughs> Wee!
Ah,
Wee! Wee!
ลูกค้าที่น่ารักมาถึงก็ต่อราคากันเลย ลดๆไปค่ะจะได้ขายออกไวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าอยู่ทางนี้ ไปดูกันต่อที่ร้านขายของจากฟาร์มหรือ farm store นะคะ ตอนนี้น้องซวยเราหิวไส้กิ่วแล้วนะคะ แต่ว่าต้องอดทนไว้ก่อน ร้านยังคงดีไซน์แบบสไตล์ท้องถิ่น หน้าร้านก็จะมีแผงขายเมล็ดพืชผล และอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปดูในร้านกันค่ะ ในร้านก็เช่นกันนะคะ มีขายอุปกรณ์และวัตถุดิบ อุปกรณ์ทำฟาร์มก็มีส้อมพรวน บัวรดน้ำ แล้วก็พลั่วขุดหิน ซื้ออุปกรณ์แล้วก็จะได้บันทึกการสะสมด้วยนะคะ ชั้นวางของข้างๆ เป็นวัตถุดิบไม้แล้วก็พวกแร่หินต่างๆ สามารถซื้อได้เลย อีกฝั่งร้านเป็นเคาน์เตอร์ มีชั้นวางขนมกรุบกริบอ่ะหิวพอดีเลย รองท้องหน่อยละกันค่ะ โอเค บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ค่ะ ใกล้ๆกันนี้ Pramora Stay เข้าไปดูข้างในกันค่ะ เป็น feel ที่พักอบอุ่นเป็นกันเองนะคะ ดีไซน์แบบมีกลิ่นอายท้องถิ่น มีมุมนั่งชิลฟังเพลงไว้สำหรับพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆได้นะคะ มีเปลให้นอนพักตรงนี้ด้วยค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนห้องพักสองห้องตรงนี้คือเปิดเข้าไม่ได้นะคะ ก็เป็น feel แบบห้องเช่าโฮมสเตย์ ไปต่อกันอีกที่เลยค่ะ ขึ้นรถบัสไปกัน ถึงแล้วค่ะ เอ อาร์ Library ห้องสมุดไม้สองชั้น ภาพรวมงานดีไซน์ก็ผสมผสานความอบอุ่นแบบพื้นบ้าน กับฟังก์ชันพื้นที่สาธารณะ ภายในร้านดู cozy ดีค่ะ หนังสือหยิบอ่านได้ฟรี เราสามารถที่จะเลือกอ่านหนังสือต่างๆ หรือว่าเขียนบันทึก โปสการ์ด และ Doodle Note ได้นะคะ นี่ค่ะโซยเราจะหยิบสมุดออกมานั่งเขียนที่หน้าร้าน แต่ว่าตอนนี้แดดแรงมาก หาดสุดท้ายของฝั่ง Main Island นะคะ เป็นเขตอนุรักษ์เต่าทะเล เราจะได้เห็นน้องเต่าเยอะกว่าอีกหาดหนึ่งค่ะ ที่อยู่ติดกับหาดนี้เป็นร้านขายของตกปลา เข้าไปดูกันค่ะ ก็มีให้เช่าอุปกรณ์ดำน้ำด้วยนะคะ มีคันเบ็ดขายอยู่สามชนิด คันเบ็ดไม้ คันเบ็ดทองแดง แล้วก็คันเบ็ดเหล็กค่ะ บรรยากาศในร้านก็เรียบง่ายไม่มีอะไรมากนะคะ และจุดสุดท้ายของฝั่ง Main Island คือสะพานตกปลาที่มี Water Taxi เหมือนกับท่าเรืออื่นๆ มาตกปลากันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง แดดก็จะแรงประมาณนึง กระเป๋าข้างๆมีเบ็ดตกปลาให้เราซื้อได้ตลอด สำหรับสายยืนตกปลานานๆไม่ต้องวิ่งไปซื้อเบ็ดตกปลาเพิ่มเลย เอ้า ไปกันต่อที่ฝั่ง Resort Island อันนี้เป็นเรือที่เราเช่าเอาไว้นะคะ ขับเรือไปกันค่ะ จริงๆก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ ถ้าว่ายไปจะไหวไหม ที่นี่เป็นท่าเรือแรกของฝั่งรีสอร์ทนะคะ มาที่แรกกันเลย สัวราดารัม ศูนย์ปฏิบัติสมาธิค่ะ มีเป็นลานที่สามารถทำโยคะหรือว่าทำสมาธิได้นะคะ feel ผ่อนคลาย ดูสะอาดกว่าฝั่ง Main Island อีกฝั่งเป็นศาลาโล่ง น่าจะเอาไว้ทำกิจกรรมอะไรได้นะคะ จากตรงนี้สามารถเดินทะลุไปที่วัดแมวได้ค่ะ มาถึงก็นั่งจ้องหน้ากับแมวกันหน่อยค่ะ ทดลองนั่งสมาธิ วิวสวยให้แบบสิบเต็มสิบเลยอะบรรยากาศให้ความรู้สึกสงบจริงๆนะ สามารถปักธูปบูชาเทพเหมียวกันได้นะคะ แล้วก็สามารถขอพรกับเสาได้ทุกต้นเลย นี่คือด้านหน้าวัดแมวนะคะ ก็จะมีแผงลอยขายของชำร่วยด้านหน้าด้วย เสี่ยงเซียมซีดูดวงกันหน่อยค่ะ ดวงดีไหมไม่รู้ แต่ว่าเสียสิบเหมียวไปแล้วอ่ามีคำทำนายขึ้นบนหัวว่า วันของคุณช่างพันกันยุ่งเหยิงกว่าที่คิดไว้ถึงสองเท่า แต่มันไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่ายังมีความสุขบางอย่างอยู่ในการค่อยๆแก้ปมที่พันกันเหล่านั้น โอเค เราสามารถขอพรแล้วก็แปะลงบนบอร์ดนี้ได้นะคะโซยเกิดความรู้สึกใจพองโตจากคำอธิษฐานเลยค่ะ ลองมาดูของชำร่วยที่หน้าวัดกันหน่อยค่ะ ก็จะมีขนมแมวกัญชาแมวของเล่น แล้วก็กาแฟลาเต้แมว นี่นะคะ cat latte เดี๋ยวลองดื่มหน่อยค่ะ โอเค ไม่มี buff อะไรพิเศษเพิ่มเติมนะคะ เซลฟี่ก่อนไปหน่อยค่ะ ป้ายโฆษณาตรงนี้เราสามารถกู้เงินได้เลยนะคะ อ่า ซอยเราก็จะโทรไปตามเบอร์นี้ อันนี้น่าจะเป็นเงินกู้นอกระบบนะ เขา message มาถามว่าเอาเท่าไหร่ ห้าพัน หรือว่า สองพันห้าร้อย เราก็จะเอา สองพันห้าร้อย ดูนะคะ จริงๆก็มีเงินเยอะอยู่แล้วว่า แต่ว่าอยากลองดู โอเค เงินด่วนยืมปุ๊บเข้าปั๊บ ไปต่อกันที่ร้านคาเฟ่คายูกันค่ะ ก็จะวิ่งผ่านสวนที่พักของรีสอร์ทไปนะคะ โอเคมาถึงแล้ว คาเฟ่นี้ให้ความรู้สึกผสมระหว่างรีสอร์ทริมทะเลกับร้านกาแฟ modern feel แวะพักผ่อนหลังเล่นน้ำหรือว่านั่งดื่มกาแฟ บรรยากาศสบายๆ สั่งขนมปังกันค่ะ มีความโรแมนติกเบาๆจากโทนแสงไฟแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ มีโซนให้นั่งเยอะเลยนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว ห้องน้ำแยกหญิงชายอ่าผ่านห้องน้ำลึกเข้ามาอีก มีมุมทีวีแล้วก็เปียโนด้วย ผ่านเปียโนไปก็จะมีมุมเก้าอี้นั่งทะลุไปถึงหน้าร้านเลยค่ะ เดินออกมาจากร้านก็จะเจอกับชายหาดเซเลนาบีชเนาะ มีคันเบ็ดขายแล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำให้เช่าด้วยค่ะอ่ามีโซนนั่งดูหนัง outdoor ด้วยน่ารักมาก ที่กองไฟนี้มี option ให้เล่นหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ลองโยนผงลงไปค่ะอ่าก็จะเปลี่ยนสีไฟอะไรแบบนี้ เดินต่อมาอีกหน่อยก็จะเป็น feel นั่ง chill ฟังดนตรีสด มีไมค์กับกีตาร์อยู่ตรงนี้ มีการแสดงไฟดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นโดรนนะคะ น่ารักดี เช้าแล้ว เมื่อคืนนอนที่นี่ทั้งคืนเลยค่ะ เพื่อรอร้านเปิด ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันในร้าน Sunwave Bar and Cafe แล้วนะคะ และฝนก็ตกหนักเลย แทนที่จะได้ทานอาหารเช้าเราได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นไปด้วย ร้านเป็น open air เปิดรับลมทะเลเวลาที่นั่งทานอาหารนะคะ โอเค ร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ถึงฝนตกก็หยุดพวกเราไม่ได้ เข้าสู่ส่วนของหาดเซเลนาบีชเซาแล้วนะคะ ก็จะมีคอร์ตบีชวอลเลย์บอล แต่ว่าน่าจะไม่มีใครเล่นด้วยในตอนนี้นะคะ ฝนตกขนาดนี้ การเล่นบอลนี่ก็จะได้ skill ฟิตเนสด้วย แต่น้องโซยดิฉันน่ะอวบขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ ออกกำลังกายซะหน่อยน่าจะดี ถึงเวลากินหรูอยู่สบายแล้วค่ะ มาเช็คอินที่รีสอร์ทสีเลสทอรี่กัน อ่า มีพ็อปเป็นรถที่กำลังเอากระเป๋าเดินทางลงจากรถด้วย ปลาฉลามยักษ์ที่ผู้คนล่ำลือไอเดียเก๋มากเลยนะคะ ตู้ Treasure Hunt ต้องใช้เหรียญรีสอร์ทซื้อตั๋วเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมล่าสมบัตินะคะ เช็คอินเข้าห้องพักกันค่ะ จะมีให้เลือก สาม ห้อง คือห้องหน้าสวน Garden View ห้องวิวทะเล Ocean View แล้วก็ห้องแบบ Private Water Villa จะอยู่ริมทะเลเลย ให้เลือกพักได้ หนึ่งถึงสาม คืนนะคะ พอเช็คอินแล้วคลิกที่โซยเลือก Go to the accommodation เดี๋ยวโซยก็จะเดินไปที่ห้องพักนะคะ อันนี้เป็นห้องแบบ Ocean View มีสระน้ำส่วนตัวด้วย กว้างมากนะคะ อยู่กันได้หลายคนเลย feel pool villa มี สอง ห้องนอนใหญ่เลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ โซยของเราเพิ่งจะได้นอนแบบดีๆครั้งแรกเลยนะเนี่ย มีมุมห้องซักเสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ ครบวงจรเลย อ่ะ ซักผ้าหน่อย ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ซักมาหลายวันแล้วว่า ห้องครัวมีเตามีตู้เย็นครบ แต่ว่าทำอาหารไม่ได้นะคะ สามารถหยิบอาหารจากตู้เย็นได้เท่านั้น เดินออกไปดูรอบๆกันค่ะ บ้านค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ออกมาจากโซนครัวแล้วเดินตรงมาอีกนิดจะเจอห้องสมุด เอาไว้นั่งอ่านหนังสือชิลๆ ออกแบบได้สวยมากจริงๆ แนวรีสอร์ทเรียบหรูแต่ว่าผ่อนคลาย เห้องสมุดเดินทะลุออกมาที่สระว่ายน้ำได้นะคะสระน้ำก็ค่อนข้างใหญ่เล่นน้ำคนเดียวคือแบบเหงาเลยอะมาดูโซน Garden View กันค่ะ ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีหลายหลังเลยนะคะ แต่พักได้จริงๆจะมีแค่ สอง ห้อง คือห้อง หนึ่งหนึ่งห้า กับห้อง หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ มาต่อกันที่ Resort Facility โซนอาหารเลือกทานได้ตามที่วางไว้แต่ว่าเสียเงินนะคะ มานวดกันต่อค่ะ เราสามารถคลิกที่เตียงนวดเพื่อเลือกบริการได้เลยค่ะ แล้วพนักงานก็จะเดินมา การนวดค่อนข้างเสร็จเร็วนะคะ อาจจะเพราะไม่ต้องการให้ใช้เวลานาน เดี๋ยวผู้เล่นจะเบื่อ ซาวน่ากันต่อค่ะ ไม่ค่อยเห็นโซยคนอื่นมาใช้บริการเลยอะบริการนวดมือเป็นพนักงานผู้ชายมานวดแทน นวดหัวกันต่อนะคะ โซยเราชอบมากดูมีความสุขตลอดเลยอะแช่เท้าในน้ำอุ่นนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายอย่าง สังเกตว่ามีพนักงานชายกับพนักงานหญิงสลับกันมาทำงาน นี่ค่ะ โซยก็เกิดบัฟหลายอย่างมีความสุขสุดๆไปเลย มาต่อในโซน arcade กันค่ะ ตรงนี้สามารถแลกเหรียญรีสอร์ทได้นะคะ สูงสุดได้แค่ ห้าสิบ เหรียญต่อวัน ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง มาในส่วนของร้าน gift shop กันต่อ เหมือนว่าเราสามารถหยิบได้เลย เป็นพวกครีมทาหน้า แป้งทาหน้า สบู่ล้างมือ แต่ว่าตอนนี้ร้านปิดนะคะ ตรงข้างห้องอาหารใหญ่ มีสนามแข่งหุ่นยนต์เต่าอยู่ด้วยนะคะ เราจะต้องใช้เหรียญรีสอร์ทในการทายผลการแข่งขันที่ตู้นี้ค่ะ อ่าทายผลเรียบร้อยเรามาดูกันว่าตัวที่เราเชียร์จะชนะไหม รีสอร์ทบอกว่าแพ้จ้าพี่สาว โอเค หลังจากเล่นไปสองรอบ ก็ยังแพ้แล้วก็เหรียญก็หมดแล้วนะคะ
อืม
เรากลับที่พักแล้วนอนเพื่อไปต่อในวันพรุ่งนี้กันดีกว่าค่ะ เช้านี้เราอยู่กันที่ Blue Heaven Swimming Pool ก็จะเป็นสระว่ายน้ำใหญ่อลังการที่สุดในเกาะเลยนะคะ มีโซนบาร์น้ำด้วย เล่นสไลเดอร์คลิกตรงทางเข้าตรงนี้เลือก Go on a water slide อ่าเรียบร้อยไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ Selena Beach in front of Water Villa ก็คือหาดที่อยู่โซน Water Villa นั่นเองนะคะ จุดนี้คือจุดต้อนรับนะคะ ส่วนข้างๆมีให้เช่าพวกอุปกรณ์ดำน้ำ ข้างในร้านมียาให้หยิบฟรีด้วยนะคะ โซยเราไม่สบายพอดีเลย ซื้อแว่นตากันแดดได้ด้วยค่ะ แต่ว่าเสื้อซื้อไม่ได้นะ โซนบ้านพักบนทะเล feel เกาะมัลดีฟเลยอะถ้าเรือตรงนี้เราสามารถขึ้น Water Taxi ได้ด้วยนะคะ บ้านที่สามารถเข้าพักได้มีแค่หนึ่งหลังนะคะ คือห้องเลขที่ สี่ศูนย์สาม Private Water Villa มีหนึ่งเตียงใหญ่ มีตู้เย็น เครื่องชงกาแฟ เป็นแบบ Open Air นะคะ ติดพัดลมให้ด้วย หน้าห้องพักตรงนี้สามารถเดินลงเล่นน้ำได้เลยค่ะ เที่ยงแล้วขอกลับมาทานข้าวที่ Sunwave Bar and Cafe วันก่อนที่พวกเรามาฝนตกหนักมากนะคะ ตอนนี้ก็ได้พาทัวร์ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปลุยโซน ocean กันต่อค่ะ พอเจอปลาฉลามบริเวณนี้เท่านั้นแหละ โดดเลยค่ะ อย่าไปกลัว หูยใต้น้ำสวยมาก ดิฉันเชื่อว่า inZOI จะเพิ่มอะไรมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน คนที่ซื้อช่วง Early Access ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่ายังได้โหลด DLC ฟรีๆ และคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนคอนเทนต์ได้นะคะ โดยไปที่ Option Gameplay Enter Creator Code กรอก PARICAST แล้วกดโอเค ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากใจเลยค่ะอ่าพอเราโผล่ขึ้นเหนือน้ำก็สามารถบันทึกว่าได้เจอกับสัตว์อะไรใหม่ๆบ้างด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เกาะร้างแล้วนะคะ และเราได้เตรียม pickaxe หรือพวกขุดหินมาด้วย เพราะว่าที่เกาะนี้จะมีให้ขุดหาแร่ต่างๆได้ การใช้เครื่องมือขุดจะเพิ่มโอกาสในการได้แร่ดีๆนะคะ ดีกว่าการขุดด้วยมือเปล่า เก็บกิ่งไม้บนพื้นเพื่อเอาไปก่อไฟกันค่ะ นี่ได้ผลึกคริสตัล aqua ปกติขุดมือนี่ได้แต่ก้อนหินนะ วิธีจุดไฟแบบธรรมชาติสุดๆ เขาใส่รายละเอียดดีมากๆเลยค่ะ ไฟติดแล้วเราสามารถเอาปลาในตัวมาปิ้งได้นะอ่าหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยให้ด้วย นึกว่าจะปิ้งเป็นตัวๆซะอีก พวกเราสามารถเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างได้จริงๆนะคะเนี่ย สามารถตกปลาเป็นอาหาร มีที่นอนให้ครบเลย อ่านอนพักสักหน่อยค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ มีพุ่มฉี่ให้พร้อมเสร็จสรรพสำหรับอยู่กันยาวๆเลย ระหว่างที่อยู่บนเกาะร้างนี้โซยจะมีอาการกังวลหวาดระแวงแบบไม่มีสาเหตุนะคะ ที่เกาะจะมีแมวหนึ่งตัวที่อยู่ให้พวกเราเล่นด้วย วันนี้เจอแมวส้มนะคะ บางวันอาจจะเจอสีอื่นๆ และสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมคันเบ็ดมาด้วย มองดูรอบๆเกาะค่ะ จะมีตกอยู่บนพื้นนะ เก็บได้เลย ในแต่ละจุดใต้น้ำที่พวกเราสามารถดำลงไปดูได้ จะมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ อย่างบริเวณนี้จะมีเต่าทะเล ปลาเล็กๆ และปะการังอยู่มาก ในการดำน้ำนั้นพวกเราไม่สามารถบังคับการเคลื่อนไหวได้ จะเป็นการดำน้ำอัตโนมัติของน้องโซย ให้พวกเราได้เป็นคนดูนะคะ โซนนี้เป็นแหล่งแมงกะพรุน ก็จะมีแมงกะพรุนว่ายเต็มไปหมดนะคะ ได้ยินเสียงเครื่องของเรือดังมาก โซนนี้ก็เป็นอีกโซนที่มีแหล่งปะการัง ส่วนปลาเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนนะคะ แล้วแต่ช่วงเวลา พวกเราสามารถเดาได้นะคะว่าส่วนไหนที่จะมีอะไรใต้น้ำ สังเกตจากเงาพื้นใต้น้ำดูค่ะ ว้าว อันนี้เป็นเหมือนเมืองโบราณที่จมน้ำหายไป หวังว่าการพาทัวร์ทุกซอกทุกมุมของ Cahaya ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจซื้อสำหรับคนที่ยังไม่ซื้อ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นทั่วเกาะนะคะ ขอบคุณที่ชมมาจนจบ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อ๋อ ที่แท้ก็เผลอหลับไปบนเกาะร้างนี่เอง นึกว่าโดนจับมาซะอีก <laughs> โอเค ปะ ไปกันต่อ